Ain't no rest for me. Ain't no rest for me. Ain't no rest for me.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กันในคลิปลอเรียลอีกแล้วนะครับผมคือคลิปก่อนเนี่ยผมทำเอ่อเกี่ยวกับเซตไอเทมที่มันมีตัดเลือดใช่ไหมแต่ว่าตานี้ไม่มีตัวให้แบบตัดเลือดครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมาใช้เซตแรกก็คือเซตที่ผมใช้ประจำเลยเป็นเซต damage แบบไม่มีตัดเลือดเลยครับมาดูกันว่ามันจะแรงไหมนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเคลียร์กลางก่อนเลยนะครับคือผมเล่น skin นี้อีกแล้วครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเล่น skin นี้บ่อยแต่รู้สึกว่าติดใจอ่ะมันรำง่ายดีครับไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะแต่รู้สึกว่ามันรำง่ายดีอาจจะเป็นเพราะว่าผมเพิ่งได้ skin ใหม่มาแล้วเหอะมั้ง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาทำคลิป skin อื่นให้แล้วกันนะครับผม <laughs> เท่าที่สังเกตมาเนี่ย skin เอ่อ skin ไทยผมยังไม่ได้แบบมาเล่นให้ดูเลยนะครับรู้สึกว่า skin ไทยมันดู damage เบาๆอย่างนี้ไม่รู้อะครับ <laughs> เออผมแบบรู้สึกไม่ค่อยถนัด skin ไทยเลยนะดันถนัด skin เวียดนามมากกว่าซะงั้นเนาะ <laughs> สงสัยเป็น skin เสียตังค์นะครับ skin ไทยไม่เสียตังค์ก็เลยไม่มีแรงเล่น <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย เนี่ยครับเคลียร์ creep ไปป่าเขาก็เพิ่งจะมาแท็กกลางนะครับผมอุ้ยเพื่อนเราโดน first blood โอ้ไวโอไวโอกับแก๊กแหลมจัดเลยครับเขาน่าจะหิวกระต่ายเรามากเลยเนี่ย <laughs> กระต่ายโดนกินไปแล้วอย่างนี้เราก็ต้องกินคืนนี่นี่แน่ได้ไวโอมาครับอย่างสวยเลยเราได้มาสอง kill นะครับเขาได้ไปหนึ่ง kill เราคุ้มกว่าอีอี <laughs> ขอเคลียร์ creep นะครับกระต่ายคงกระต่ายน่าจะมาไม่ทัน creep แล้วก็เลยเคลียร์ไปนะครับเฮ้ยผมจะเวลสี่แล้วครับทุกคนถ้าผมได้ยุงอ้วนเมื่อกี้ผมเวลสี่เลยนะครับเสียดายอ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเอา creep กับกระต่ายดีกว่าแล้วก็เวลสี่พอดีนะครับไปเติมเพื่อน นี่ขอต่อเลือดหน่อย จะเวลสี่แล้วอีกต้องลำเลยแล้วกันเฮ้ยลำเลยนี่แน่ปึ๊บโอ้กาลีฟิก กาโอ้โห mana หมดครับทุกคนอย่างนี้ผมต้องกลับก่อนและ mana ผมหมด หีขี่ล่ามาพอดีเลยเฮ้ยกลับก่อนนะครับกลับก่อนกลับก่อน ต้นเกมเราเรียกเป็นตัวที่ใช้ mana แบบเยอะจัดเลยอะ <laughs> คือถ้าไม่ออกแบบไอ้สร้อยฟื้นฟู mana ก็คือต้องกลับบ้านประมาณเกมหนึ่งห้าร้อยรอบละมั้งนี่ก็เวอร์ไปนะครับโอเคเรามาดักก่อนดีกว่าไม่น่าจะมีใครลงมานะครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเลยดีกว่าไม่น่าจะมีคนลงมาอย่างนี้รำเลยแล้วกันนี่แน่เออนี่จะไปไหนอ้วนจะไปไหนน้องอ้วนหนีไวโอเลตต่อเลยครับสวยหลบป้อมหลบป้อมเฮ้ยกลับมาเฮ้ยอย่างนี้เราได้ triple kill ไปครับสวยๆก็นะตัวแม่จะแคร์เพื่อ <laughs> เรามันตัวแม่ครับลำในป้อมชิวๆเฮ้ยคีล่ามา เฮ้ยอย่างนี้เราได้คีล่าแล้วเนี่ยลุมมันเพื่อนลุมมันลุมมันเดี๋ยวรอให้คีล่าใช้อัน โอ้โหผมจะตายไหมเนี่ยโอ้โหตาย เฮ้ย ผมนึกว่าจะได้คีล่าซะอีกให้ตายเถอะ ผมไม่รู้เวลา cooldown skill ของคีล่ากะจังหวะ blink ไม่ถูกเฮ้ยกาลีมาแบบนี้ยังไงครับเอาอีคีล่าก็มาเฮ้ยอย่างนี้ต้องรำสู้เลยครับโดน damage ไปเต็มๆเลยไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเราต้องได้เราต้องได้หมดเราต้องได้หมดเออได้คีล่าคนเดียวไม่เป็นไรครับยังดีกว่าไม่ได้โอ้โหลิงทูไม่ตายโอ้ยเกมนี้ผมแจกไปสองแล้วครับทุกคนผมจะตายเยอะกว่านี้ไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวคลิปดูแบบเป็นคลิปโยนเฮ้ยเข้าเลยนี่แน่อย่างนี้ต้องได้หมดแล้วอย่างนี้ก็ได้โอ้โหไปโอกดแข็งอย่างนี้ ไม่ได้ครับ เราต้องกลับมาเอาคีล่าแล้วเนี่ย คีล่าคีล่าตายแน่คีโอ้โหกดแข็งอีกแล้วเฮ้ยอย่างนี้ผมตายไหมเนี่ยโอ้โหตาย มันไม่ควรตายอ่ะ ผมควรจะได้สองได้สามด้วยซ้ำเมื่อกี้มันมีแข่งกันทั้งสองคนเลยครับทุกคนผมพลาดอีกแล้วตายอีกแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แล้วครับทุกคนมันไม่ใช่ผมไม่ควรตายอ่ะช็อตเมื่อกี้ แต่ว่าก็คุ้มอยู่นะครับทำให้แบบศัตรูเสียแข็งอยู่เออเสียแข็งไปตั้งสองตัวเลยนะกับเราคนเดียวอ่ะคุ้ม <laughs> คิดในแง่ดีเข้าไว้ เฮ้ยช็อตนี้ลำได้ช็อตนี้ลำได้ ได้กาลีโอ้โหได้แก๊กครับกาลีปล่อยไปให้เพื่อน ได้ไวโอเลตผมจะไม่ตายผมเอื้อ <laughs> เราวิ่งมาโดนบอกกาลีเฉยโอ้โหเราตายอีกแล้วอะทุกคน ผมโยนจัดเลยตานี้ด้วยเกียรติของแมวส้มแมวส้มขอสัญญาว่าข้าจะไม่ตายอีกแล้วจริงไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยขอตอดหน่อยแล้วกันไม่ตอดแล้ว <laughs> ถึงกับเปิด ulti เลยโอ้โหแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเอา dark อยู่ เฮ้ยอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยผมยังมีวงอยู่นะเพื่อนๆอ้าวบิงไม่โดน <laughs> เรามาเอาแก๊กต่อเลยกันนะครับเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน แก๊กต้องตายนี่แน่ ดีนะครับที่เรายังได้มาอยู่ไฟเมื่อกี้ได้มาสองตัวนะครับได้อุ๊ยได้กาลีกับแก๊กนะครับผมโอ้ยไวโอนี่ก็ยิงจังเลยอ๋อผมเพิ่งรู้ว่าฝั่งนั้นก็คือแวน offlane เฮ้ยจับเลยครับสวยนี่หลบป้อมครับหลบป้อมชิวๆเฮ้ยไวโอนี่ยิงจัดเลยนะครับเนี่ยอยากโดนลำในป้อมได้ยังไงหน่วยถ้าเรามีถ้าเรามีไอเนี่ยถ้าเรามี ulti เข้าไปลำแล้วเมื่อกี้มันติดตรงที่ฉันไม่มี ulti ต่างหากแล้วไวโอเลสจังนี่นะครับผมขี้โม้เยอะเกินเดี๋ยว late game ก็จะโดนไวโอยิงตุย โอ <sighs> เคครับเอาปูต่อนะครับ นี่ เราก็จะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับผมว่าจะชอบเก็บตังค์นี่ผมแยกออกทำเลนด้วยเอาไงอะ <laughs> แยกทำเลนด้วยแยกหน้าที่ของ offlane เลยเพราะว่า offlane เราตาย <laughs> แล้วก็ต้องแยกมาดันให้ offlane นะครับหุยเพื่อนบวกกันตอนที่เราไปเคลียร์ wave เฮ้ยผมจะบินไปทันไหมเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วอ้าวเมื่อกี้ยังบวกกันอยู่เลยอ่ะเฮ้ยไวโอเลตแหลมไวโอเลต ดูเหมือนว่าไวโอเลตจะไม่อยากเล่นกับเรานะครับเราก็เหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้เยอะเกินไม่กล้าเข้าไปบิงสู้นะครับ เคเราจะเป็นลอเรียลที่ไม่ห้าวนะครับถึงแม้ว่าเราจะมั่นหน้านิดหน่อยแต่เราก็จะไม่โอ้ ฝนตกฝนตกฝนตก <laughs> ฝนตกอย่างแรงเลยฝนทิ่มโอ้ย เรามาช่วยเพื่อนเอามังกรต่อกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เรายังเคลียร์ creep ไม่หมดนี่หว่านี่ไงเจอแล้วไอ้ตัวต้นเรื่องนี่ โอเคครับเพื่อนก็ได้แล้วอ้าวฝั่งนั้นก็เอา dark <laughs> เฮ้ยระวังตายนะเพื่อนตรงนั้นเยอะมากโอ้โหลิงโดนดึงแล้ว น่าจะโดนลา dark นะครับ โอเคโดนลา dark ไปแล้วเรียบร้อย โอ้ยอย่างนี้สวนอย่างนี้ต้องสวนหนีต้องสวนเยอะเกิน <laughs> damage แรงจัดโอ้ยโยนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้แล้วเราตายห่าแล้วนะ <laughs> เราตายห่าแล้วนะอุ้ยช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนอย่าพึ่งการป้อมก่อนครับการป้อมก่อน เราตายห่าแล้วนะ เฮ้ยโอเคครบสวยดิงโอ้โหพูดดินพันกันไปหมดแล้วโอเคครบเบอร์ซ่านะ เฮ้ยเราได้ไวโอเลตมานะครับนี่แหละหลบเป็นไงล่ะเมื่อกี้หลบหลบคีล่าไปหนึ่งทีนะครับผมหลอกตาคีล่าคิดว่าเราจะเดินไปแหละสิเรารู้นะว่ามีคนอยู่ในนั้นอ่ะอันที่จริงผมไม่รู้นะ <laughs> โอ้ยก็แค่บิงเล่นๆน่ะนึกว่าแก๊กอยู่แล้วแก๊กจะดึงก็เลยหลบแล้วคีล่าก็พุ่งออกมาพอดีสรุปแล้วก็ได้โม้เลย <laughs> มีช็อตโม้เลยนะครับโอเคก็ ไปกันต่อที่เลนกลางนะครับเลนกลางลอเรียลตัวแม่เลนกลาง <laughs> เลนกลางไม่เล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช็อตนี้ยังไงครับกาลีเปิด ulti แล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนกาลีเสีย ulti ไปแล้วว้ายดึงไม่โดน <laughs> ผมยังไม่เคยโดนแก๊กดึงโดนเลยนะครับเนี่ยตานี้ หุยโอ้โหไปโอซาด ulti มา <laughs> สาด ulti มาแหมไม่รู้เลยนะ ulti ใครเดี๋ยวเราขายเป็นเอ้าช้างตายขายรองเท้าแล้วนะครับเมื่อกี้อืมคีร่าต้องตายแล้วจังหวะนี้สวยครับได้แวนต่อได้แวนต่อไหม โอ้โหแวน flick นะครับ เอาแก๊กต่อเลยเพื่อนสวยครับ เสียดายเมื่อกี้แวน flick ถ้าแวนไม่ flick นะผมได้แวนไปแล้วเมื่อกี้ โอเคครับอุ้ยเลนล่างไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อ creep เรามันก็น่าจะเคลียร์อยู่เรามาซอยเพื่อนตีกลางดีกว่านี่แน่ <laughs> แล้วเราก็จะ มันเหลือแวนอยู่ตัวเดียวอ่ะเราจะต้องเข้าไปทำ damage ให้เพื่อนนะครับ ส่วนเลนล่างก็ไปปล่อยไปเถอะ <laughs> โยนเกมจังโยนเกมจัดเลยเรานี่แน่เราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากกว่าเห็นไหมแวนมันจะได้ไม่เคลียร์ creep เร็วเออ <laughs> ข้ออ้างจัดเลยเลยครับเสียป้อมโอ้ผมว่าจบไม่ได้นะแบบเนี้ย ถึง creep จะมาแต่ว่าคีล่ามันก็โอเคครับโอ้ยกระต่ายพลิกติดลาก่อนเพื่อนรัก <laughs> ผมไปแล้วนะครับไม่อยู่แล้วแหมช็อตเมื่อกี้ก็แอบไปตายเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ <laughs> กลายเป็นตายหกซะงั้นเราต้องการป้อมแล้วตอนนี้โอ้ยกาลีก็สาด ulti อยู่นั่นแหละ นี่ครับเราเก็บ stack กับ creep ไปเก็บ stack ไปเรื่อยๆครับพอ stack เยอะแล้วเราก็เข้าอย่างนี้เลยนี่มันจะระเบิดแล้วโคตรแรง ลำเราต้องเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดนี่ครับได้ไปสาม kill ไม่สิเราได้ไปสอง kill เพื่อนได้ไปหนึ่ง kill นะครับผมสวยจัดเมื่อกี้ฉี่กำลังดันอยู่โอ้เห็นเงาคีล่ากลับบ้านไปกันบ้านแล้วครับเมื่อกี้ แหมไม่เป็นไรครับเราก็เคลียร์ creep แต่ว่าฉี่นะอันตรายมากเลยนะ ฉี่ตีป้อมไม่แตกด้วยโอ้โหไม่เป็นไรครับอย่างน้อยฉี่เขาก็ดันป้อมให้เราอยู่ปึ๊บกลับบ้านตอนนี้เราต้องมาโซนกันที่ dark แล้วนะครับมาดูกันว่าฝั่งไหนจะได้ dark ไปเฮ้ยคีร่าแหลมจัดอย่างนี้ได้คีร่าแล้วเนี่ยคีร่ากดแข่งไปแล้ว โอ้โหคีร่าสลับของด้วยตึงในตึงคนเนี้ย <laughs> ได้คีร่าโอ้ยตายตายตาย <laughs> โคตรแรงเลยไวโอเลต late game มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ คีร่ายังไม่เกิดครับเพื่อนบวกกันแล้วถือว่าสูสีอยู่นะเพราะว่าเรามีห้าคน ห้าคนเยอะยังเองเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยกระต่ายเพิ่งตายนะโอ้ดีนะแก๊กมันดึงไปก่อนโอเคครับอุ้ยลิงลิงเก็บส่วนหลังให้หมดแล้วครับทุกคนโคตรเก่งโคตรตึงเอาลิงลิงจะต่อนะครับนั่นลิงจะต่อลิงจะต่อระวังด้วยนะลิงคุง ลิงคุงเรากำลังไป โอเค น่าจะต้องเคลียร์ creep เลนล่างก่อนนะครับถ้าได้สามป้อมนี่ชิลเลยนะเนี่ยชิลชิลชิลแต่ว่าเรามารวมเอา dark กันดีกว่าโอเคเราน่าจะให้ buff blue ลิงไปนะครับเอาดูเหมือนว่า <laughs> ลิงเขาจะให้ blue ผมแล้วเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยน่ารักนี่เราก็มาตีช่วยเพื่อนนะครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละ <laughs> รู้สึกว่า dark dark ตัวนี้จะ hot จริงๆเลยนะครับมีแต่คนมารุมล้อม เนื้อหอมจริงๆเลยนะนายเนี่ยโอเคครับเราก็เป็นฝ่ายได้ dark ไปนะครับฉี่ก็มากัน ulti กาลีให้แวนรู้สึกว่าแวนจะแหลมแวนจะแหลมนายเป็น carry ไม่ใช่ fighter นะครับ เออแวน offlane หรอต้องเจอต้องเจอ มีคนกลับไปกันบ้านให้อยู่โอ้โอ้โอ้เราต้องเอาสามป้อมนี้ให้ได้นะครับต้องเอาสามป้อมนี้ให้ได้ ระวังมันปล่อยฝนมาอีกนะกาลีอ่ะ เฮ้ยลำสู้ครับลำสู้ยังไงยังไงช็อตนี้ลิงเก็บแล้วลิงตายไปครับผมไม่ล้ำต่อแล้ว <laughs> รู้สึกกลัวกระสุน เอ็ม สิบหก มากเมื่อกี้แต่ว่า dark dark เข้าป้อมเลยครับน่าจะได้เอ่อน่าจะได้ป้อมอยู่นะ โอเคครับเราน่าจะจบได้นะทุกคนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแบบคืนชีพดีกว่าเราเพิ่งกดแข่งไปเมื่อกี้ มาเลยครับคีร่าเราไม่กลัวเธอ เรามีเกาะเกิดนี่เพื่อนเราก็เติมดีจัดเลยนะครับถือว่าเซตนี้ก็แรงอยู่นะเอาจริง แรงอยู่ <laughs> แต่ไม่รู้แรงขนาดไหนแต่ดูช็อตช็อตที่เรากันป้อมเมื่อกี้โคตรแรงเลยโอเคครับตานี้ก็ชนะไปแล้วนะครับผมปกติไม่ค่อยเอาแบบตาที่เราแพ้มาให้ดูเลยเนาะ <laughs> ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย